วันเสาร์ที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับจะมีฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างทีมกระต่ายแก้วบางกอกกล๊าส FC พบกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราที่สนามลีโอสเตเดียมนะครับเมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์การเจอกันของทั้งคู่เมื่อฤดูกาล 2014 นะครับแหมก็ต้องบอกว่าเมื่อปีที่แล้ว คู่นี้เจอกันถึง 4 ครั้งด้วยกันเลยนะครับคุณผู้ชม ย้อนกลับมาชมภาพบรรยากาศเมื่อไทยลีกเลกแรกกันก่อนนะครับ SCG เมืองทองแต่ของเราเป็นเจ้าบ้านรับการมาเยือนของทีมบางกอกกล๊าสก่อนนะครับ บรรยากาศเมื่อเลกแรกที่สนาม SCG Stadium นั้นต้องบอกว่าคึกคักไปด้วยกองเชียร์ของทั้งสองสโมสรเต็มความจุนะครับแล้วก็ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็สามารถเอาชนะทีมบางกอกกล๊าส FC ไปได้2-1 จากการทำประตูของคิมดองจินครับ ลูกเตะมุมนะครับทศพลลาเทศมงจังหวะแรกแล้วก็ซ้ำโดยคิมดองจินครับหลังจากที่โดนชาตรีฉิมทะเลยิงให้ทีมบางกอกกล๊าสขึ้นนำไปก่อนนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะจบครึ่งเวลาแรกครับเป็นดองจินครับที่มาทำประตูตีเสมอให้กับกิเลนผยองของเรา หลังจากนั้นในช่วงครึ่งเวลาหลังครับการประสานงานกันระหว่างธีรศิลป์แดงดาและเจโบตรอยครับนี่ฮะยิงเข้าเสา2สวยงามจริงๆครับสำหรับเจโบตรอย ดูครับจุดเริ่มต้นจากเจโบตรอยนี่แหละครับให้กับธีรศิลป์แล้วตัวเองก็วิ่งฉีกเพื่อไปรับบอลนะครับธีรศิลป์ยกบอลให้ไม่ล้ำหน้าแล้วก็ยิงสวนทางนะฤทธวีกุลเข้าไป ก็ SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็สามารถเอาชนะทีมบางกอกกล๊าส FC ไปได้2-1 ในฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกเลกแรกเมื่อฤดูกาล 2014 นะครับ หลังจากนั้นเป็นการเจอกันครั้งที่ 2 ในฤดูกาล 2014 ที่สนามลีโอสเตเดียมเป็นฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกเลก 2 นะครับ การออกมาเยือนทีมบางกอกกล๊าส FC ที่สนามลีโอสเตเดียมเนี่ยทุกสโมสรในไทยพรีเมียร์ลีกก็ล้วนแล้วแต่เล่นยากด้วยกันทั้งนั้นแหละครับเนื่องจากว่าสนามเป็นสนามหญ้าเทียมนะครับ จังหวะกระเด้งกระดอนของฟุตบอลเนี่ยทางเจ้าบ้านค่อนข้างที่จะถนัดแล้วก็ คุ้นเคยดีนะครับ ผลการแข่งขันก็เป็นบางกอกกล๊าส FC เอาชนะกลับไปคืนได้นะครับ2-1 ซึ่ง SCG เมืองทองแต่ของเราได้1ประตูจากกัปตันโก้ดัสกรทองเหลาครับวอลเล่ที่ขวาเต็มๆสวยงามมากๆเลยล่ะครับจังหวะนี้ นี่คือภาพบรรยากาศที่เมืองทองทีวีของเราย้อนพาคุณผู้ชมกลับมาชมเหตุการณ์ที่สนามลีโอสเตเดียมกันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่วันเสาร์ที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ทั้งคู่จะเจอกันในฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2015 ครับ หลังจากนั้นนะครับทั้งคู่มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในฟุตบอลมูลนิธิไทยคม FA ครับนะครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายซึ่งก็เป็นทีมบางกอกกล๊าส FC นี่แหละครับที่ คุ้นเคยกับสนามหญ้าเทียมของตัวเองนะครับแล้วก็เอาชนะทีม SCG เมืองทองแต่ของเราไปได้2-1 ซึ่ง 1 ประตูที่สโมสรกิเลนผยองของเราทำได้ในเกมนั้นก็มาจากกสิเดชเวชยาวงศ์ครับ และนี่คือการเจอกันครั้งที่ 4 เมื่อฤดูกาล 2014 นะครับเป็นฟุตบอลชิงโล่พระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ซึ่งก็เป็นกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดนี่แหละครับที่สามารถเอาชนะทีมบางกอกกล๊าส FC ไปได้3-1 จากการทำประตูของวุฒิชัยทาทองครับ ลูกแรกนะครับได้ประตูมาจากกอล์ฟวุฒิชัยทาทองครับมาดูปิยพลพานิชกุลครับแตะสุดเส้นหลังครับแล้วก็จ่ายเข้ามาตรงกลางครับซึ่งวุฒิชัยก็เร็วแล้วครับสัญชาตญาณศูนย์หน้านะฮะตวัดเข้าไปตรงตาข่าย หลังจากนั้นในช่วงต้นครึ่งเวลาหลังนะครับบางกอกกล๊าส FC ก็สามารถตามตีเสมอได้จากลาสลาสคาฮิบี้นะครับแต่ว่า SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็ไม่ได้ประตูขึ้นนำ2-1 จากอลิสบอร์ด้าครับจากลูกเตะมุมของกสิเดชเวทยาวงศ์ครับแล้วเจ้าตัวก็แหย่บอลเข้าไปตรงตาข่าย ก่อนที่ช่วงท้ายเกมนะครับการประสานงานที่ยอดเยี่ยมของแก๊งกิเลนจูเนียร์นะครับมิกกี้ปฐมพลนะครับ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวลากหลบผู้เล่นของทีมบางกอกกล๊าส FC ก่อนจะแทงทะลุช่องให้กับสราวุธมาสุขและก็บอลแทงทะลุมาถึงกสิเดชเวทยาวงศ์เจ้าตัวยกบอลข้ามมือนฤทธวีกุลเข้าไป SCG เมืองทองยูไนเต็ด ขึ้นนำ3-1ครับเนี่ยมาดูจังหวะลากของมิกกี้ปฐมพลนะครับแล้วก็เป็นสราวุธมาสุขครับ แทงให้กับกสิเดชเวทยาวงศ์เจ้าตัวแตะ1จังหวะก่อนที่จะยกบอลชิปข้ามตัวผู้รักษาประตูบางกอกกล๊าส FC เข้าไปนะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็สามารถเอาชนะทีมบางกอกกล๊าส FC ไปได้3-1ครับแล้วก็คว้าโล่พระราชทานสมเด็จพระเทพไปครอบครองครับซึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาทั้งคู่เจอกันถึง 4 ครั้งด้วยกันก่อนที่วันเสาร์นี้นะครับฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดที่ 3 ของฤดูกาลนะฮะกิเลนผยองของเราต้องออกไปเยือนทีมบางกอกกล๊าส FC ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นสามารถตามลุ้นตามเชียร์กันได้ติดขอบสนามลีโอสเตเดียมในวันเสาร์ที่ 28 ที่จะถึงนี้ครับ